สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายเอ๋พาเข้าป่านะคะ ตอนนี้บ่ายสองโมงกว่าละ เอ๋ไปช่วยสามีทำงานแล้วก็กลับมาแล้ว เอ๋ก็เดินเข้าป่านะคะ เอ๋มีเวลาสองชั่วโมงค่ะ เพราะว่าประมาณสี่โมงกว่าๆมันก็จะมืดแล้วอะเอ๋ต้องรีบกลับ เอ๋จะไปดูเห็ด sort trompet และเห็ด tragtkantarell กันค่ะ เอ่อขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ยังไม่ทิ้งสาวใต้ในเดนมาร์กนะคะ สาวสุราษฎร์พลัดถิ่น เจอกันอีกแล้วค่ะ กับใบไม้สีเหลืองร่วงเต็มไปหมดเลย นี่นะคะ ป่าที่เอ๋เข้ามา แถวบ้านเอ๋นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะต่อให้ดูนะจ๊ะ ไปสั้นๆ ไปกันเรื่อยๆค่ะ ไปจ้า ทุกคนจ๋าเห็นไหมคะเนี่ย sort trompet มันเปียกมันก็เลยดูลำบากหน่อยนึงค่ะ เนี่ยทุกคนนี่นะคะ นี่ เอ๋ต้องนั่งดูนะคะ ทุกคนดูดิ เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ เออ นู่นน่ะ นู่นน่ะใช่ เดี๋ยวเอ๋จะเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เอ๋ขอพาไปดูนี่ก่อน โอ้นี่ใช่หมดเลย เมื่อกี้เอ๋เดินเหยียบมาเลยค่ะเนี่ย เอ๋มองไม่เห็นนะคะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ โอเค มันใหญ่ละ ตอนนั้นเอ๋ไม่เก็บ นี่นะคะ ใช่หมดค่ะ นู่นยาวไปนู่นเดี๋ยวเอ๋จะไปให้ดูเห็ด ทรัคคันตาเลนนะคะ เห็ด เห็ดดำของคนไทย นี่ค่ะ แต่มันยังไม่ใหญ่เลยอะค่ะ ทุกคน ดูสิรอยกวางมากินด้วยอะดูสิ เนี่ย พอเอาได้อยู่นะคะทุกคน โอ้ มันก็เยอะนะ นี่ นี่ ดูค่ะทุกคน นี่ นี่ นี่ใช่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเอจะเก็บนะคะ ทุกคน ดูเอจะเก็บค่ะ นี่ ยาวเยอะแยะเลย เดี๋ยวนะคะ ทุกคน เอไม่ไม่ถ่ายให้ดูตอนเก็บนะคะ เอไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูนิดๆที่สะอาดมากเลย อุ้ยแต่เอก็เก็บได้นะ ถ้าเก็บแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวเอต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะ ทุกคนนี่ แล้วเอก็จะใส่ เก็บใส่ตะกร้าไปเลย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไม่สกปรกค่ะ ไม่สกปรกเก็บทีละดอกนี่ นี่ ได้นะคะทุกคน โอ้สวดทมเผ็ดก็เยอะ โอเค เดี๋ยวยังไงเลยเอก็ต่อให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋าเห็นเหมือนเอไหมอะเนี่ย ใช่หมดเลยอะนู่นน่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 ะ แล้วเอจะเก็บยังไงหมดดูสิ แล้วมันจะมืดแล้วด้วยอะใช่หมดเลยนะคะนู่นน่ะนู่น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 ไป เดี๋ยวนะเอให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูดูความความเยอะของเขา ดูนะคะ ดูค่ะ ดูนะคะแล้วเอเดินเดินไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเดินแล้วเหยียบหมดเลยค่ะ ดูสิ เนี่ยใช่หมดเลยนะคะดูสิ เอจะเก็บยังไงเอต้องเลือกเอาอะแล้วดูสิเนี่ย ใช่หมดเลยค่ะ ทุกคนดู ดูนะคะ โอ้โห ยาวไปถึงนู่นเดี๋ยวนะคะเอจะให้ดู เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยเอไม่รู้จะเดินยังไงเนี่ยแล้วใส่บูทด้วยอ่ะ เนี่ยเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย เนี่ยดำๆนู่นน่ะ นู่นน่ะไปถึงนู่นเลยถึงหัวตอนู่นเลยค่ะ โคนไม้แถวนี้ใช่หมดเลยนะคะจนถึงไอ้เนี่ยนะคะถึงถุงของเอนั่นน่ะ โอ้โห ตรงนี้น่าจะใช้เวลาเก็บเป็นชั่วโมง เนี่ย ดูสิคะทุกคนมา เอจะลองเด็ดดูนะคะดึง ดึงให้เพื่อนๆดูสักนิดดูดิกำลังสวยเลยค่ะทุกคนดู เดี๋ยวนะคะเอจะเก็บกอง นี่นะคะ ดูเอได้ในนั้น นี่ค่ะทุกคนกำลังสวยเลยค่ะทุกคนดู นี่นะคะดู สวยมากค่ะทุกคนดู นี่นะคะ แล้วดูตรงนี้ที่เป็นหนอนเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย ดูนะคะเอจะดึงเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะดอกเล็กๆเอก็จะไม่เอานะคะไว้อย่างนี้ก่อน เนี่ย เนี่ยขนาดนี้แหละกำลังกำลังทานเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ โอ้โหแล้วเอจะเก็บยังไงหมด เอจะเก็บกองไว้ก่อนนะคะดู ดูนะคะดู ดูนี่ นี่ แล้วเอก็ต้องย่อง ไม่ใช่ย่องนะ ต้องระวังระมัดระวังในการเดินไม่นั้นจะเหยียบเขาอะค่ะดูสิดอกกำลังสวยดอกใหญ่ๆดูนะคะดู นี่อีกนะอยู่ใต้ใต้เนี่ย คนเห็นไหมเอ่ยเนี่ย ดู ดูนะคะ ดู โอ้โหเยอะมากค่ะทุกคน นี่ดูดิ เนี่ยเป็นกอเลยเหมือนดอกไม้เลยค่ะ นี่นะคะดู ดูนะคะ ดูดิ ใช่หมดเลยดูดิ พอเปิดพอเปิดใบไม้ออกมาดู ใช่หมดเลยนะคะ ดู จะเก็บไปก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเอจะ ไปให้ดูที่บ้านนะคะว่าเอได้มาเยอะขนาดไหน ดูสิมันเยอะจริงๆค่ะทุกคนดู ดูดอกนี้เป็นดอกไม้เลยดู สวยมากดูดิ ใช่หมดเลยดู นะคะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายเอ๋พาเข้าป่านะคะ ตอนนี้บ่ายสองโมงกว่าละ เอ๋ไปช่วยสามีทำงานแล้วก็กลับมาแล้ว เอ๋ก็เดินเข้าป่านะคะ เอ๋มีเวลาสองชั่วโมงค่ะ เพราะว่าประมาณสี่โมงกว่าๆมันก็จะมืดแล้วอะเอ๋ต้องรีบกลับ เอ๋จะไปดูเห็ดสวดทอมเพตและเห็ดทักคาราเลนกันค่ะ เอ่อ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ยังไม่ทิ้งสาวใต้ในเดนมาร์กนะคะ สาวสุราษฎร์พลัดถิ่น เจอกันอีกแล้วค่ะ กับใบไม้สีเหลืองร่วงเต็มไปหมดเลย นี่นะคะ ป่าที่เอ๋เข้ามา แถวบ้านเอ๋นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะต่อให้ดูนะจ๊ะ ไปสั้นๆ ไปกันเรื่อยๆค่ะ ไปจ้า ทุกคนจ๋าเห็นไหมคะเนี่ย สวดทอมเพตมันเปียกมันก็เลยดูลำบากหน่อยนึงค่ะ เนี่ยทุกคนนี่นะคะ นี่ เอ๋ต้องนั่งดูนะคะ ทุกคนดูดิ เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ เออ นู่นน่ะ นู่นน่ะ ใช่ เดี๋ยวเอ๋จะเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เอ๋ขอพาไปดูนี่ก่อน โอ้ นี่ใช่หมดเลย เมื่อกี้เอ๋เดินเหยียบมาเลยค่ะเนี่ย เอ๋มองไม่เห็นนะคะ เนี่ย เต็มไปหมดเลย เนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะ โอเค มันใหญ่ละ ตอนนั้นเอ๋ไม่เก็บ นี่นะคะ ใช่หมดค่ะ นู่นยาวไปนู่นเดี๋ยวเอ๋จะไปให้ดูเห็ดทรัคคันตาเลนนะคะ เห็ด เห็ดดำของคนไทย นี่ค่ะ แต่มันยังไม่ใหญ่เลยอะค่ะ ทุกคน ดูสิรอยกวางมากินด้วยอะดูสิ เนี่ย พอเอาได้อยู่นะคะทุกคน โอ้ มันก็เยอะนะ นี่ นี่ ดูค่ะทุกคน นี่ นี่ นี่ใช่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเอจะเก็บนะคะทุกคน ดูเอจะเก็บค่ะ นี่ ยาวเยอะแยะเลย เดี๋ยวนะคะทุกคน เอไม่ไม่ถ่ายให้ดูตอนเก็บนะคะ เอไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูนิดๆที่สะอาดมากเลย อุ้ยแต่เอก็เก็บได้นะ ถ้าเก็บแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวเอต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะ ทุกคนนี่ แล้วเอก็จะใส่ เก็บใส่ตะกร้าไปเลย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไม่สกปรกค่ะ ไม่สกปรก เก็บทีละดอกนี่ นี่ ได้นะคะทุกคน โอ้สวดทมเผ็ดก็เยอะ โอเค เดี๋ยวยังไงเลยเอก็ต่อให้ดูเรื่อยๆนะคะ